พี่คะ ของที่ฉันสั่งไว้อะได้หรือยัง
ได้แล้วครับ ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ
ค่ะ
เออว่าไง
ทั้งหมดพันหกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
สแกนตรงนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
แหมพี่โบมือไวอีกแล้วนะ
ใช่ เนี่ย เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะพี่โบอ่ะ ฉันแค่ก้มหากระเป๋าแป๊บเดียวเอง ชิงจ่ายก่อนอีกแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เพื่อนกันทั้งนั้นน่ะใครจ่ายก็เหมือนกันแหละ
อืม งั้นเดี๋ยว ค่าข้าวอ่ะเดี๋ยวฉันเป็นคนจ่ายเองแล้วกัน โอเคไหม
ดีเลยไปเราไปกินข้าวกัน
เออ ฉันว่าเราสั่งอะไรเพิ่มสักสองสามอย่างไหม เอาอะไรเพิ่มดีอ่ะ
เรามากันแค่สามคนเอง แค่เนี้ยก็น่าจะพอแล้วแหละ สั่งมาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด สิ้นเปลืองเปล่า
นั่นสิแค่ที่สั่งมาเนี่ย ก็กินจะไม่หมดอยู่แล้ว
ๆเดี๋ยวพี่ขอตัวไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ สองคนกินไปก่อนเลย
ค่ะ หืมแฮม อันนี้อร่อยมากเลยนะแก
จริงเหรอ
อืม
สิ
แต่ฉันว่าแกน่าจะสั่งอะไรเพิ่มสักสองสามอย่างนะ แกอยากกินอะไรก็สั่งมาเลย หรือแกจะสั่งกลับบ้านด้วยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ย เราสองคนเขาไม่ได้จ่ายอยู่แล้วป่ะ
เอ้า ก็ ไหนตอนแรกแกบอกว่ามือนี้แกจะเป็นคนจ่ายไง นี่อย่าบอกนะ ว่าแกจะให้พี่โบจ่ายอีกแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไงแก พี่โบอะนะ เป็นคนรวยก็จริงนะ แต่ว่า โง่โง่อะแก นี่แกลองคิดดูสิ เวลาเรามากินข้าวกับนางอะนางก็ชิงจ่ายก่อนตลอดเลยอะ ฉันว่าแกอยากกินอะไรอะ แกก็สั่งสั่งไปสิ เชื่อฉันสิ
อืม ก็จริง <laughs> เดี๋ยวเรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งเพิ่มแล้วกันเนาะ
ดี
เพิ่มดีกว่า
อ่ะ พี่โบคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วเหรอพี่
อืม กินข้าวกันต่อเถอะ
อืมร้านนี้เนี่ย อาหารอร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะว่าไหม
ใช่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 
เออ พี่โบ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวมานะคะ
อืม
ขออนุญาตเช็คบิลครับ
เอ่อ พวกเรายังกินไม่เสร็จเลยนะคะ ทำไมเช็คบิลแล้วล่ะ
อืมพอดีเพื่อนที่มากับคุณบอกผมว่าทางคุณทานเสร็จแล้วให้ผมมาเช็คบิลได้ครับ
อ่ะเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย บาทครับ
เอาพี่โบ นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยฉันบอกพี่แล้วไง ว่ามื้อเนี้ยฉันเป็นคนจ่ายเองนี่พี่ทำอะไรเนี่ย
ที่ฝนพูดแบบนี้ กำลังจะหมายความว่าพี่ทำไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
งั้น ฝนจ่ายนะ
เออ เออ ได้สิได้ได้งั้นสแกนจ่ายนะคะ
ครับ นี่ครับ
อะไรวะเนี่ยโทรศัพท์แบตหมดอ่ะ มันหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย
เอ่อน้องคะ เดี๋ยวน้องค่อยมาเช็คบิลอีกรอบนึงนะคะ
อ๋อได้ครับ
โทรศัพท์แบตหมดเหรอ พี่มีแบตสำรอง
คือ ฉันไม่ได้เอาสายชาร์จมาพี่
ใส่ชาร์จ
คือ สายชาร์จเนี้ยหัวเสียบอ่ะมันเสียบกับโทรศัพท์ฉันไม่ได้
แล้ว อันนี้ล่ะ ทีเนี้ย ชาร์จแบตโทรศัพท์เธอได้หรือยัง พวกเธอสองคน เห็นว่าฉันเป็นคนโง่มากใช่ไหม
เปล่าเลยพี่
และฉัน เคยขอเงินพวกเธอสองคนมาใช้ไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วทำไมพวกเธอสองคน ถึงทำอย่างกับว่าฉันติดหนี้พวกเธอล่ะ พวกเธอสองคน ดูถูกความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนของเรา ดูถูกมิตรภาพที่ฉันมีให้กับพวกเธอ และที่สำคัญ ฉันไม่ได้โง่อย่างที่พวกเธอคิด ฉันก็แค่เห็นมิตรภาพความเป็นเพื่อน สำคัญกว่าเงินก็เท่านั้นเอง จำไว้ด้วย
พี่โบ พี่ มื้อนี้ฉันเป็นคนจ่ายเองก็ได้ค่ะ ฉันเป็นคนจ่ายเองก็ได้
เงินแค่นี้ ทำให้ฉันรู้สันดานของพวกเธอ ฉันถือว่าคุ้ม